ก็สวัสดีนักศึกษาอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับวันวันนี้เนาะนะครับสำหรับ ในส่วนของชั่วโมงนี้นะครับ เราจะพูดต่อในเรื่องของการใช้งาน Visual Basic for Application นะครับ หลักๆ ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานตัว loop นะครับ คำสั่งไม่ว่าจะเป็นคำสั่ง for loop นะครับ หรือ คำสั่ง do while นะครับ หรือว่า until อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นฟังก์ชันในการทำซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเรียนมาในในสายที่เคย coding มาหรือเขียนโปรแกรมมาเนี่ย ก็จะมีความคุ้นเคยกับการใช้งานฟังก์ชันพวกนี้ แต่ถ้าสมมติว่าบางท่านยังไม่เคยเรียนนะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ทีนี้อาจารย์แนะนำนะครับสำหรับการใช้งาน Visual Basic for Application เลยเนี่ยนะครับนักศึกษาจะต้องไปเปิดใช้งานตัวแท็บที่ชื่อว่านักพัฒนาก่อนนะครับ เหมือนเดิมเนาะการเปิดใช้งานตัวแท็บนักพัฒนาก็คือไปคลิกที่แท็บไฟล์ใช่ไหมครับ เลือกไปที่ตัวเลือกนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตรงกำหนดริบบอนเองนะครับ อย่าลืมไปติ๊กตรงนี้ครับ ตรงคำว่านักพัฒนานั่นเอง ก็สามารถที่จะทำไมครับ เรียกใช้งานนะครับ ในส่วนของตัวแท็บเครื่องมือตัวนี้ได้นะครับ เวลาเราเปิดมาใช้งานนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือนะครับ เมื่อเราเปิดมาใช้งานนะครับ มันจะเป็นหน้าเปล่าๆแบบนี้เนาะนักศึกษาอยากจะไปดูที่ตัวเนื้อโปรแกรมนะครับ เวลาเราเขียนนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ มันจะมีคำสั่งชื่อว่าแสดงโค้ดนะครับ หลักๆ เราใช้อยู่ไม่กี่ตัวครับ อาจจะใช้ตัว Visual Basic ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือใช้ในส่วนของตัวควบคุมตรงนี้นะครับ ซึ่งอาจารย์ก็จะสอนคุณเบื้องต้นนะครับ พื้นฐานทั่วๆไปนะครับ ก็คือการสร้างปุ่มนะครับ แล้วก็การเขียนโปรแกรมเพื่อลิงก์กับปุ่มต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้มันขึ้นขึ้นตัวโค้ดนะครับ เราก็จะกด แสดงโค้ดนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตย้อนกลับมา ดูในส่วนของแต่ละแลบเลยนะครับ ตอนนี้อาจารย์สร้างไว้ประมาณ โอ้หลายแลบเลยนะครับ ประมาณหกแลบเนาะเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ไปดูที่แลบที่หนึ่งนะครับ เป็น test loop ที่หนึ่งเนาะนะครับ test loop ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ อาจารย์ไปสร้างนะครับโมดูลที่หนึ่งไว้นะครับอาจจะไปกับอาจารย์ไปสร้างโมดูลที่หนึ่งไว้เนาะทีนี้วิธีการ create โมดูลนะครับ เหมือนเดิมครับ ก็คือถ้าถ้าเรายังไม่มีนะครับ เราก็คลิกขวาเนาะตรง Microsoft Excel นะครับ วี บี เอ นะครับ เลือก Insert แล้วก็เลือกโมดูลขึ้นมานะครับ มันก็จะได้เป็นหน้าเปล่าๆเหมือนที่เราเคยทำในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะเสร็จแล้วเราก็ลอง test นะครับ โดยการอันนี้เลยครับ เริ่มตั้งแต่การประกาศตัวแปรเนาะเนื่องจากว่าสมมุติว่าในโจทย์ข้อนี้ครับ เราต้องการให้คลิกที่ปุ่มไปแล้วนะครับ ให้มีค่า หนึ่งร้อยนะครับ โชว์นะครับ โชว์ตั้งแต่ไหนนะครับ ให้ดูคำสั่งนี้ครับ เห็นเซลล์ ไอ หนึ่ง value ไหมครับอ่า อาจารย์ไฮไลท์ไปทีละจุดเนาะคำว่าเซลล์เนี่ยนะครับ หรือคำสั่งในการที่ล็อกข้อมูลลงไปในแต่ละจุดของเซลล์เนี่ยหรือในตำแหน่งเซลล์เนี่ยครับ เราสามารถใช้อยู่ สอง แบบ แบบหนึ่งก็คือใช้คำสั่งชื่อว่าเซลล์เติม s นะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือใช้คำสั่งชื่อว่า range นะครับ รูปแบบการใช้เซลล์และ range จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นถ้าเราใช้เซลล์เนี่ยเราต้องสามารถเราจะต้องทำการระบุครับสองค่าด้วยกันก็คือค่าที่เป็นตัวแรกก็คือค่าที่เป็นแถวครับ ค่าที่เป็นตัวที่สองก็คือค่าที่เป็นคอลัมน์ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราบอกว่า นะครับ เราบอกว่าสมมุตินะครับ เราบอกว่าเราอยากให้มันไปโชว์ที่เซลล์ เอ หนึ่ง นะครับ สมมุตินะเซลล์ เอ หนึ่ง นะครับ ที่เซลล์ เอ หนึ่ง เนี่ยนะครับ ขออนุญาตนิดนึงเนาะมันอาจจะแบบเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ ที่เซลล์ เอ หนึ่ง ความหมายของมันก็คือถ้าเราจะเขียนนะครับ มันก็คือเซลล์นะครับ เซลล์ที่ตำแหน่งที่ แถวที่หนึ่งมาก่อน แล้วก็ตามด้วยตัวคอลัมน์ที่เท่าไหร่ครับ ตัวคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแบบเซลล์ แต่ถ้าเขียนอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเขียนแบบ range นะครับ L A N G E เนี่ย ในแบบ range เนี่ยคุณสามารถ fix ได้เลยครับ เช่น คุณบอกว่าอยากให้โชว์ที่ตำแหน่ง เอ หนึ่ง คุณจะใส่แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือ range ตามด้วยชื่อเซลล์เลยนะครับ ซึ่งในคลาสนี้ครับเราเราอยากเน้นตัวแรกมากกว่าก็คือการใช้เซลล์แล้วก็ตามด้วยแถวแล้วก็ตามด้วยคอลัมน์เป็นหลักนะครับ ขออนุญาตลบออกเนาะ โอเคนะครับ ทีนี้ในโจทย์ข้อนี้ครับ อาจารย์ต้องการปริ้นค่า หนึ่งร้อยนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ไหนนะครับ เห็นปะค่าที่ fix ไว้ก็คือค่าคอลัมน์ คอลัมน์ที่หนึ่งก็คือคอลัมน์ที่ A เพราะฉะนั้นข้อมูลนะครับ มันจะวิ่งแค่แถวที่หนึ่งเห็นไหมครับ run ไปเรื่อยๆเนาะ แถวที่หนึ่งจนถึงแถวที่เท่าไหร่ครับ แถวที่หก แถวที่หนึ่งคอลัมน์ที่ A แถวที่สองคอลัมน์ที่ A แถวที่สามคอลัมน์ที่ A คำว่าคอลัมน์ที่ A ก็คือคอลัมน์แรกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาไปใส่ผลลัพธ์อะครับ มันก็จะได้ค่าหนึ่งร้อยออกมาทั้งหมดประมาณ หก ช่องหรือ หก เซลล์นะครับ ซึ่งเรียงต่อกันตั้งแต่ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า แล้วก็ เอ หก รูปแบบในการใช้งานฟังก์ชันเราดูตรงฟังก์ชัน for นิดนึงนะครับ การใช้งานฟังก์ชัน for เนี่ยมันง่ายสุดเพราะว่าเราสามารถ fix จำนวนได้นะครับ เคสนี้ก็บอกว่าเราประกาศตัวแปร i นะครับให้เป็นชนิดที่เป็น integer นะครับคำว่าชนิดที่เป็น integer คือชนิดที่เป็นตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลขไม่ใช่เป็นทศนิยม เพราะถ้าเป็นทศนิยมต้องใช้เขาเรียกว่าชนิดตัวแปรเป็น double นะครับ ถ้าเป็นตัวอักษรเราใช้เป็น string นะครับ ในเคสนี้เราบอกว่าให้ i ซึ่งหมายถึงตัวเลขเนี่ยนะครับ เป็น integer เสร็จแล้วให้วนซ้ำนะครับ วนซ้ำตั้งแต่ i ที่หนึ่งถึง i ที่เท่าไหร่ครับ i ที่หกนะครับ โดยเวลาวนซ้ำแต่ละรอบนะครับ ให้กำหนดเซลล์ที่ i นะครับ i ตัวนี้มันจะวิ่งตาม i ค่าข้างบนครับ ก็จะวนซ้ำไปเรื่อยๆ โดยที่สำคัญก็คือจะต้องเติม dot value เข้าไปด้วยก็คือให้ค่าของผลลัพธ์ในเซลล์นั้นมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราจบในแต่ละเซลล์ในแต่ละบรรทัดแล้วเนี่ยนะครับ ให้ขยับเพิ่มค่า i ขึ้นมานะครับ โดยการใช้คำสั่งชื่อว่า next คำว่า next i มีค่าเท่ากับ i บวกด้วยหนึ่งนะครับ ก็คือบวกซ้ำไป ทีนี้พอเราเขียนโปรแกรมเสร็จปุ๊บ เราย้อนกลับไปดูที่ ตัวหน้าที่เป็น Excel เรา เราใช้วิธีการเดิมครับ ก็คือไปที่แทรกนะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่ม เราสร้างปุ่มเสร็จแล้วก็มีการเชื่อมต่อเข้ากับตัวฟังก์ชันที่เราเขียน เคสเมื่อกี้ชื่อว่า loop หนึ่งใช่ไหมครับ พอเราใส่ไปปุ๊บ อาจารย์ก็ทำการ edit นะครับ อาจารย์ก็มาทำการเนี่ยครับ คลิกขวาตรงนี้ครับ แล้วอาจารย์ก็มากดแก้ไขตั้งชื่อใหม่ ชื่อว่า test อะไรครับ test loop หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์รันผลลัพธ์กดโดยการกดคลิก ก็จะได้ค่าหนึ่งร้อยออกมากี่ช่องครับ หก ช่องตามเมื่อกี้เลย นึกออกไหมครับนึกภาพออกเนาะทีนี้ถ้าสมมติอาจารย์อยากจะแก้ไขอาจารย์ขออนุญาตลบอันเก่าไปก่อนจะได้ไม่งงนะครับอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่อยากให้มันโชว์ที่คอลัมน์ที่ A ละอยากจะขยับมาโชว์ที่คอลัมน์ที่ B แต่ว่าเป็นค่าหนึ่งร้อยเหมือนกันอาจารย์ต้องทำอย่างไรอาจารย์ก็จะกลับไปแก้ไขโปรแกรมเนาะจากเดิมเนี่ยมันถูก fix ไว้ที่ตำแหน่งเซลล์ที่ i แล้วก็เลขหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้โชว์ B ก็ต้อง i แล้วก็เลขอะไรครับเลขสองนะครับเราโชว์ค่าสักอ่าหนึ่ง สองร้อยห้าสิบประการสองร้อยห้าสิบจริงๆอะไรก็ได้นะครับเรากลับไป test ปุ๊บเรากดปั๊บนะครับปุ๊บมันก็จะกลายเป็นค่าสองร้อยห้าสิบเห็นไหมครับซึ่งมีการขยับเปลี่ยนไปตามตำแหน่งที่เรา fix ไว้เห็นไหมครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือจะวนอยู่กี่รอบครับหกรอบด้วยกันอันนี้ใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่าอะไรครับ for loop ธรรมดานะครับที่สำคัญนักศึกษาต้องกลับไปดูด้วยนะนักศึกษาจะเรียกอะไรมาใช้จะต้องประกาศตัวแปรนะครับใน Excel นะครับเราประกาศตัวแปรโดยใช้ฟังก์ชันที่เอ่อเราใช้รูปแบบคำสั่งชื่อว่า dim นะครับ dim เนาะแล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรนะตรงนี้เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ a b c x y z อะไรได้หมดเลยนะครับส่วน as ก็คือจะกำหนดให้มันเป็นอะไรนะครับ integer ก็คือกำหนดให้มันเป็นตัวเลขอย่าลืมชนิดของตัวแปรตอนนี้ที่เราคุ้นเคยจะมีตัวเลขครับจำนวนเต็มก็คือเป็น integer ถ้าเป็นตัวเลขทศนิยมก็จะเป็น double นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวอักษรจะเป็นคำว่า string นะครับอันนี้ น่าจะไม่ไม่มีเคสปัญหาอะไรเนาะอันนี้ยังยังยังพอรันได้อยู่นะครับเราไปดูตัวอย่างที่สองครับอาจารย์เขียนในโมดูลที่สองไว้แบบนี้เนาะในโมดูลที่สองนะครับเป็นการทดสอบดูว่านะครับเห็นไหมครับว่ามันมีการเขียน for ซ้อน for อยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมมีการใช้ for ซ้อน for แสดงว่าเป็นการทำซ้ำนะครับทำซ้ำที่สองตำแหน่งด้วยกันนะครับอ่าลองดูนะครับเคสนี้เราบอกว่าให้ค่า i อะครับเริ่มต้นตั้งแต่ i จนถึงเท่าไหร่ครับ i เป็นหนึ่งจนถึง i เป็นหกนะครับส่วน for loop อีกอันหนึ่งเราให้ j ครับเห็นไหมครับ j ก็ตั้งแต่ i เลขหนึ่งจนถึง i เลขเลข i j เลขอะไรครับเลขสองทีนี้เขาก็มาลองใส่คำสั่งเข้าไปก็คือเรียกใช้คำสั่งชื่อ cells เติม s นะครับแล้วก็ i แล้วก็ j นะครับเพราะฉะนั้น i ตัวหน้าเนี่ยครับ i ตัวหน้าแทนด้วยแถวถูกไหมครับก็จะมีตั้งแต่แถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกนะถ้าเรารันดูนะครับจะมีแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกส่วน j เนี่ยนะครับส่วน j ก็คือมีแค่คอลัมน์ที่หนึ่งกับคอลัมน์ที่สองแสดงว่าในเคสนี้ถ้ารันจริงๆก็คือจะมีคอลัมน์ A กับคอลัมน์อะไรครับคอลัมน์ B ส่วนแถวก็คือมีตั้งแต่แถวที่หนึ่งถึงแถวที่เท่าไหร่ครับแถวที่หกโดยกำหนดค่าให้ทุกช่องที่เป็นไปตามนี้ครับตามตำแหน่งที่มีการ fix ไว้เนี่ยจะต้องมีการกำหนดใส่ค่าเป็นเลขอะไรครับหนึ่งร้อยนะครับสังเกตนะครับว่าเราเอา for j ไว้ข้างในเห็นไหมครับ เราเอา for j ไว้ข้างในเพราะฉะนั้นเราก็อย่าลืม next j รอบข้างในก่อนทำเสร็จแล้วถึงจะมา next อะไรครับ next i นะครับก็จะเป็นการใช้ for ซ้อน for อยู่นะครับอ่ะเราเขียนแบบนี้ปุ๊บลองไปดูผลลัพธ์ดูนะครับขออนุญาตลบอันเก่าทิ้งก่อนเนาะจารย์กด test นะครับที่ loop สองคือทำเหมือนกันครับก็คือไปที่แทรกนะครับแล้วก็เลือกปุ่มพอเลือกปุ่มเสร็จปุ๊บไปเลือกลิงก์ให้ตรงกับชื่อตัวนี้ครับอ่ะไปเลือกลิงก์ให้ตรงกับชื่อของโปรแกรมย่อยที่เขียนขึ้นนะครับในเคสนี้ก็คือชื่อว่า loop เท่าไหร่ครับ loop สองอ่ะ เราก็จะได้ลิงก์แบบนี้อาจารย์มาแก้ไขชื่อเฉยๆนะครับพอเราคลิกปุ๊บเราก็ได้ผลลัพธ์ที่เป็นหนึ่งร้อยครับทั้งหมดกี่ช่องครับทั้งหมดสิบสองช่องนะครับโดยเป็นช่องที่เกิดขึ้นจาก A หกช่องแล้วก็ B กี่ช่องครับหกช่อง แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าปรับอีกนะครับปรับอีกนิดหน่อยเนาะสมมุติปรับเพิ่มเติมเช่น อาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากได้คอลัมน์ที่เพิ่มขึ้นไม่ใช่แค่คอลัมน์ A คอลัมน์ B แต่อาจารย์อยากได้คอลัมน์ที่ C ด้วยแสดงว่าตัวเลขตรง J ตรงนี้ครับอาจารย์ก็จะมาปรับจากหนึ่งถึงสองก็กลายเป็นหนึ่งถึงสามนะครับลองไปดูผลลัพธ์ดูนะครับ ขออนุญาตลบอันเก่าก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่มีการเคลียร์ให้เรา test นะครับโดยการคลิกอีกครั้งหนึ่งปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะมีการเพิ่มในส่วนของตัวนี้เพิ่มเติมขึ้นมาเห็นไหมครับก็ทำให้เราสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้อะไรได้อีกเยอะแยะเลยนะครับในการใช้งาน loop เนี่ยจริงๆแล้วการใช้งานคำสั่งของสัปดาห์ที่แล้วครับมันก็พอที่จะตอบโจทย์การทำงานอย่างเช่นการ input ค่าเข้าไปเพื่อบวกลบคูณหารใช่ไหมครับอย่างเช่นเราสร้างโปรแกรมสำหรับคำนวณพื้นที่สามพื้นที่วงกลมอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลอง test อีกอันหนึ่งก็คือเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมแล้วกันเนาะแล้วอาจจะมีการวนซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะใช้รูปแบบของ for loop เนี่ยเข้ามาช่วยได้นะครับ สำหรับตัวอย่างที่สองนะครับผ่านไปเนาะมาดูตัวอย่างที่สามครับอาจารย์เขียนเป็นโมดูลที่สามไว้นะครับ ตัวอย่างที่สามอันนี้เพิ่มความพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงครับก็คือใช้ for ซ้อน for ซ้อน for สาม for นะครับโดยนะครับผลลัพธ์ของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ต้องการให้เห็นไหมครับเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับถ้าเรามองตรงที่ไฮไลท์ไว้ครับมันเหมือนยกมาจากก้อนเมื่อกี้ก็คือโชว์ค่าหนึ่งร้อยใช่ไหมครับในคอลัมน์ที่ A คอลัมน์ที่ B นะครับแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หก เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราตัดตรงนี้ออกไปปุ๊บมันก็จะเหลือแค่ก้อนเดียวแต่มันมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาเพิ่ม C มาด้วยแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยมันสามารถที่จะเรียกใช้งานในแต่ละ worksheet ได้ด้วยนะนะครับในเคสนี้เรามี worksheet เอ่อ worksheet ที่หนึ่งถึงถึง worksheet ที่เท่าไหร่ครับที่สามเขาบอกว่าให้ใส่ค่าให้ใส่ค่าหนึ่งร้อยครับในคอลัมน์ A แถวที่หนึ่งแถวที่หกคอลัมน์ B แถวที่หนึ่งแถวที่หกแต่ใส่ทั้งสาม worksheet นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ครับข้างในสุดก็จะเป็นรอบของ J นะครับถัดขึ้นมาคุมขึ้นมาก็จะเป็นรอบของ I นะครับแล้วก็ตัวที่ครอบอยู่ทั้งหมดก็คือรอบของอะไรครับของ C เพราะฉะนั้นถ้าเรารันผลลัพธ์อ่าถ้าเรารันผลลัพธ์อะครับทีนี้เวลาคุณไปทำที่บ้านนะครับสมมติว่าอาจารย์ให้คุณไปลองทบทวนที่บ้านเนี่ยบางคนเอาไปรันเองเนี่ยครับอาจจะติดปัญหานิดนึงครับเพราะว่าทุกครั้งแรกที่เราทำมาครับครั้งแรกที่เราทำมาเนี่ยเราต้องบอกแบบนี้นะครับว่าบางทีเนี่ยเราในในเวอร์ชันสองพันสิบสามอะครับมันจะมีอยู่แค่ชีตเดียวแต่เมื่อกี้นี้มันมีกี่ชีตครับที่เราตกกำหนดไว้มีสามชีตเราอาจจะต้องกดเพิ่มชีตให้ครบสามก่อนนะครับอ่าแล้วถึงรันเนาะอย่างเคสนี้อาจารย์ทำครบละอาจารย์ก็กด test loop สามปุ๊บนะครับเห็นไหมครับว่าผลลัพธ์มันเป็นแบบนี้เห็นไหมครับผลลัพธ์เป็นแบบนี้ ไม่ได้อยู่แค่ชีตหนึ่งนะครับ ถ้าเราคลิกไปที่ชีตสองนะครับ ผลลัพธ์ก็เป็นเหมือนกัน ชีตสามก็เป็นเช่นเดียวกัน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมัน run จะกี่ชีตก็แล้วแต่ถ้าจะให้ทำงานเหมือนกันก็สามารถเซตตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคำสั่งเวลาเราเขียนในโปรแกรมอะครับ เมื่อกี้นี้เราจบแค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราจบตัวที่อาจารย์ไฮไลท์ไว้ แต่เคสนี้เราสามารถเพิ่มคำสั่งที่ชื่อว่า worksheet วงเล็บเปิด แล้วตามด้วยหมายเลขของ worksheet เพื่อกำกับได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้คำสั่งที่อยู่ใน Visual Basic for Application เนี่ย ถ้าเราสามารถจับทางได้เราก็จะเห็นว่ามันสามารถเรียกใช้งานคำสั่งที่มีระดับซ้อนกันได้นะครับ ที่ค่อนข้างสะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สามที่อยากให้เอาไปทดลองใช้ดูนะครับ มาดูตัวอย่างที่สี่นะครับ หรือว่าโมดูลที่สี่นะครับนักศึกษาอย่าลืมวิธีการสร้างโมดูลทำเหมือนเดิมนะครับ คลิกขวาแล้วเลือก insert แล้วก็เลือกโมดูลนะครับ มันจะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาเองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องตกใจนะครับ อ่ามาดูแบบที่สี่ครับ มาดูแบบ loop ที่สี่เนาะ loop ที่สี่ของอาจารย์คืออะไรนะครับ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ใช้ฟังก์ชัน for แล้ว คือ for มันมีข้อดีครับ แต่เราจะต้องรู้ตำแหน่งใช่ไหมครับ เราต้องรู้จำนวนที่แน่นอน จริงๆทุกอันก็ต้องรู้จำนวนที่แน่นอน แต่ว่าเคสของการใช้ do while เนี่ย มันก็มีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถที่จะเพิ่มลดได้เลย โดยอัธยาอาเขาเรียกว่าตามอัธยาศัยนะครับ ในเคสนี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์กำหนดตัวแปรชื่อว่า i นะครับ เป็นชนิด integer ก็คือเป็นจำนวนเต็มนะครับ แล้วกำหนดให้ i มีค่าเท่ากับหนึ่งครับ ให้ i มีค่าเท่ากับหนึ่ง เสร็จแล้วอาจารย์ใช้คำสั่งชื่อว่า do while นะครับ ดูดีๆนะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มันเป็นคำเฉพาะ มันจะขึ้นเป็นสีอะไรครับ สีน้ำเงินเนาะ ความพิสดารของโปรแกรม Visual Basic for Application มันมีอยู่หนึ่งเรื่องด้วยกันก็คือ มันบางทีอะครับ มันอาจจะไม่ได้ตรวจ syntax เนาะ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับ เนี่ยเคสนี้อาจารย์บอกว่าให้ใช้คำสั่ง do while นะครับ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณใช้ใช้คำสั่ง do while จะมาคู่กับคำสั่งที่ชื่อว่า loop loop คือการวนซ้ำนะครับ ใช้ do while จะคู่กับอะไรครับ loop นะครับ โดยการกำหนดว่าถ้า i น้อยกว่าหกเป็นจริงนะครับ ถ้า i น้อยกว่าหกเป็นจริง ให้ค่าเซลล์อะครับที่ตำแหน่งที่ i ในรอบนั้นใช่ไหมครับ ของคอลัมน์ที่หนึ่งก็คือคอลัมน์ที่ a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ แล้วก็กำหนดค่านี้ได้เลยครับ i เท่ากับ i บวกอะไรครับ i บวกด้วยหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราใช้คำสั่ง for for คู่กับคำสั่งชื่อ next ใช่ไหมครับ next i ก็คือมีค่าถัดไปก็คือค่าเพิ่มทีละหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าเป็น do while คุณสามารถเพิ่มได้เลยครับ ในเคสนี้นะครับ เสร็จแล้วพอจบปุ๊บ มันก็จะไปวนซ้ำครับ อย่างอย่างเช่นเคสนี้เนาะ อันแรกเลยก็คือใส่ไปที่ตำแหน่งของ เอ่อเขาเรียกว่าแถวที่หนึ่งคอลัมน์ที่ A ใช่ไหมครับ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เสร็จแล้วก็เพิ่มค่า i จากหนึ่งก็จะกลายเป็นสอง ซึ่งสองก็ยังคงน้อยกว่าอะไรครับ น้อยกว่าหกก็ยังคงทำต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเป็นเลขหกอะครับ หกน้อยกว่าหกจริงไหมครับ ไม่จริงถูกป่ะ เป็นเท็จก็คือหลุดออกจาก loop ก็คือสิ้นสุดการทำงานนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูผลลัพธ์นะครับ ที่เกิดขึ้นจากการใช้ตัวนี้ดูนะครับเมื่อกี้เรา test loop สามไปแล้วใช่ไหมครับ เรามา test loop สี่เนาะ เมื่อเราคลิกปุ๊บนะครับ ก็จะได้ยี่สิบทั้งหมดกี่รอบครับ ได้ห้ารอบ ดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะ ผลลัพธ์ของการใช้ตรงนี้ครับ เพราะว่ารอบที่หนึ่งได้ถูกไหมครับ รอบที่สองได้ไหมครับ ได้ อ่ารอบที่หนึ่งค่า i เป็นหนึ่งรอบที่สองค่า i เป็นสองรอบที่สามค่า i เป็นสามรอบที่สี่ค่า i เป็นสี่รอบที่ห้าค่า i เป็นห้าพอรอบที่หกค่า i เป็นหก หก loop จาก loop ก็เลยปริ้นอยู่แค่กี่ตัวครับห้าตัวเท่านั้นนะครับ ดูดีๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เปลี่ยนได้หมดอะครับ แล้วแต่อาจารย์แค่ยกเคสมาให้ดูเฉยว่าเอ้ยมันใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น do while นะครับ ถ้าใช้ for มาคู่กับ next นะครับ ถ้าใช้ do while ก็มาคู่กับคำสั่งชื่อว่า loop นะครับ โอเค ของ สี่ ผ่านไปเนาะ ไปดูตัวอย่างที่ ห้า ครับ อ่าไปดูตัวอย่างที่ ห้า นะครับ ตัวอย่างที่ ห้า ของอาจารย์เนี่ยเป็นการใช้งานฟังก์ชัน if ครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ก้อนนี้นะครับ อ่าดูดูไปเรื่อยๆเนาะ สงสัยก็สามารถสอบถามได้นะครับตัวถัดมานะครับ ก็เป็นฟังก์ชันชื่อว่า if ครับ ปกติเราใช้ if ธรรมดาก็ได้ถูกไหมครับ แต่บางทีเนี่ยเรามักจะเจอปัญหาว่าเราเองในฐานะ user หรือคนที่เขียน Excel อะครับ บางทีเนี่ยถ้าเราใช้ if ในการที่บอกว่า if ค่า a ค่าคะแนนน้อยกว่าเท่านี้ได้เกรดเท่านี้ มันมี if ซ้อนกันเยอะมากถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยต้องบอกว่าคนเขียนนะครับ บางทีก็หลงลืมไปบ้าง หรือว่าทำให้เกิดการตกหล่นเขาก็จะมาเขียนเป็นลักษณะของ Visual Basic for Application ขึ้นมานะครับ โดยในเคสนี้นะครับ อาจารย์กำหนดให้ค่าที่หนึ่งนะครับอยู่ในเซลล์ที่ เอ สิบ ค่าที่สองอยู่ในเซลล์ที่ B เท่าไหร่ครับ บี สิบ แล้วก็เป็นผลลัพธ์นะครับ ในเคสนี้เรา test แค่ว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันเนาะนะครับ ซึ่งเมื่อเรากดกดปุ่มไปแล้วเนี่ยนะครับอ่านะครับเลื่อนนิดหน่อย A S E มาไหมครับ E ยังรันได้เลย อ่ะเดี๋ยวลองใหม่นะ T E เป็นโมดูลที่ห้ากันอ๋อมันอาจจะซ้ำกับโมหกเนี่ยครับ อ่า อย่างเงี้ย เราทำปุ่มไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมาขึ้นผลลัพธ์ว่า อ๋อสิบไม่เท่ากับห้าอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการเขียน อ่า นะครับ เรารับค่ามาสองตัวเนาะ ก็คือค่าสิบกับค่ายี่สิบ ค่าสิบเนี่ยในช่อง เอ สิบ ค่ายี่สิบในช่อง B เท่าไหร่ครับ บี สิบ เนาะ เราต้องเอามาเขียนครับ อ่า วิธีการนะครับ เราก็มาเขียนแบบนี้ครับ ในเคสนี้อาจารย์มีการใส่ตัวแปรเข้ามาทั้งหมดสามตัวนะครับ มีค่า A ค่า B A กับ B กำหนดให้เป็นจำนวนอะไรครับจำนวนเต็มนะครับ ส่วนผลลัพธ์นะครับ result เนี่ยให้กำหนดเป็น string ก็คือเป็นผลลัพธ์เมื่อกี้ครับที่ออกมาเป็น equal นะครับ หรือว่า not equal ก็คือเท่ากันหรือไม่เท่ากันนั่นเอง อาจารย์บอกว่าจะลองเปลี่ยนมาใช้อย่างอื่นดูบ้างนะครับ เห็นไหมอาจารย์ใช้คำสั่งชื่อว่า range ครับ อาจารย์กำลังบอกว่าค่า A ของอาจารย์เนี่ยนะครับ มันมีค่าเท่ากับ ข้อมูลที่อยู่ในเซลล์ เอ สิบ ครับ เห็นไหม range นะครับวงเล็บเปิดนะครับ ฟันหนู เอ สิบ ฟันหนูวงเล็บปิด dot value นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นค่า A นะครับ อะไรก็ไม่รู้แหละที่อยู่ในเซลล์ เอ สิบ อะครับ มันจะถูกโยนมาไว้ที่ค่าอะไรครับ ค่า A และอะไรก็ไม่รู้แหละที่อยู่ใน range ของ บี สิบ จะถูกโยนมาที่ค่าอะไรครับ ค่า B นะครับ เพราะฉะนั้นสอง สองส่วนนี้ก็คือส่วนของการโยนค่าเพื่อเอามาใช้นะครับ ส่วนถัดมาก็คือส่วนของเงื่อนไขครับ if การใช้ if ที่อยู่ใน Visual Basic เนี่ย for application หรือ วี บี เอ เนี่ยครับ ต้องเขียนให้ครบนะครับ ก็คือมี if นะครับ if คือเงื่อนไขเนาะ อย่างเคสนี้จะเขียนว่าถ้า A เท่ากับ B นะครับ if A เท่ากับ B เป็นจริง อย่าลืมใช้คำสั่ง then นะครับ if A เท่ากับ B then ถ้าเป็นจริงให้ผลลัพธ์มีค่าเท่ากับคำว่าอะไรครับ equal ก็คือแปลว่าเท่ากับ ถูกไหม แต่ถ้า else ก็คือถ้าไม่เป็นไปตามนี้ให้โชว์อะไรนะครับ จริงๆมันยังไม่โชว์ ให้ result มีค่าเท่ากับคำว่า not อะไรครับ not equal ก็คือไม่เท่ากับ แล้วก็อย่าลืมใส่ end if ให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นในเซตของตรงนี้ครับ เป็นเซตของการพิจารณาเงื่อนไข เพราะฉะนั้นตรงนี้คือค่าอะไรครับ ตรงนี้คือค่าค่าจริงนะครับ ค่าจริง แล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นค่าอะไรครับ ค่าเท็จอ่ะ ค่าเท็จนะครับ ก็คือถ้าไม่เป็นไปตามเงื่อนไข เสร็จแล้วทำอะไรนะครับ เสร็จแล้วก็บอกว่าของอาจารย์เนาะ อาจารย์เขียนว่า range ที่ตำแหน่ง ซี สิบ dot value ต้องมีค่าเท่ากับ result ที่เป็นผลลัพธ์ที่ออกมา เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อกี้ A เป็นสิบใช่ไหมครับ ที่ A สิบเป็นสิบ ที่ B สิบเป็นสิบเอ้ยเป็นยี่สิบ สิบเท่ากับยี่สิบไหมครับ ไม่เท่ากับ เพราะฉะนั้นมันจะเอาคำว่า not equal เนี่ยมาโยนไว้ในเซลล์ที่ชื่อว่า C เท่าไหร่ครับ C สิบ ทีนี้ถ้าเรากลับไปดูผลลัพธ์ที่เรารันอ่ะไปดูผลลัพธ์ที่เรารัน ปุ๊บนะครับอ่ะ เนี่ยครับ มันก็จะได้คำว่าถ้าเรากดไปแล้วครับ มันจะได้คำว่า not equal ขึ้นมานะครับ ถ้าเราเปลี่ยนสมมติว่าเราเปลี่ยนค่า อย่างเช่น เราบอกว่าเราใส่ ยี่สิบ เข้าไปใหม่ แล้วเราก็กดปุ่มเพื่อรันใหม่ปุ๊บผลลัพธ์ก็จะเป็นอะไรครับ equal ก็แสดงว่าปุ่มนี้ครับถูกเรียกใช้งานได้อย่างถูกต้องแล้วนั่นเอง นะครับ อันนี้ลองไปหัดใช้นะครับ ไปหัดเล่นดูเนาะ เป็น if แบบสไตล์แบบ loop เดียวนะครับ ก็คือมีเงื่อนไขเดียว แต่ว่ามีค่าความเป็นไปได้สองอย่างก็คือไม่เป็นจริงก็เป็นอะไรครับ เป็นเท็จนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่หกครับ ตัวอย่างที่หก อ่ะตัวอย่างที่หกนะครับ ในตัวอย่างที่หกยาวนิดนึงครับ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ดูตัวผลลัพธ์ก่อนนะ ในตัวอย่างที่หกอะครับ มันเป็นการผสมระหว่างตัว loop นะครับอ่าตัว loop กับการใช้ if else เนาะ โดยการพิจารณาค่าพอดีว่าเรามีค่าพิจารณาเยอะเห็นไหมครับ เรามีค่าพิจารณาอยู่สาม สามแถวหลักๆนะครับ สามแถวหลักๆเลยนะครับ โดยการพิจารณาค่าว่าตกลงแล้วเนี่ยผลลัพธ์ตรงนี้จะให้โชว์อะไรนะครับ ก็จะโชว์อยู่สามอย่างครับ สมมติว่าในโจทย์สั่งมาว่าถ้าค่าที่หนึ่งมากกว่าค่าที่สองให้โชว์คำว่า more than ก็คือค่าค่าที่หนึ่งมากกว่าค่าที่สองแต่ถ้าค่าที่หนึ่งมันน้อยกว่าค่าที่สองให้โชว์คำว่า less than ก็คือน้อยกว่า แต่ถ้าค่าที่ หนึ่ง เท่ากับค่าที่ สอง ก็จะโชว์คำว่า equal นะครับ แต่เพิ่มความพิเศษเข้าไปก็คือจะมีการใส่สีลงไปด้วยนะครับ เพื่อเห็นความต่างของการใช้งานเนาะ เพราะในสูตรนี้ครับมันจะเยอะนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละ step นะครับ สิ่งแรกที่ควรจะทำก็คือ พอเรามี format ที่เป็นข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ไปเปิด Excel นะครับ เอ้ยโทษที เราไปเปิดตัว coding นะครับ เปิดตัวโค้ดขึ้นมาเนี่ย หน้าตามันก็คล้ายๆกันถูกไหมครับ คล้ายๆกันเลยเนี่ย คล้ายๆกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่อยากจะให้ทำเลยก็คือประกาศตัวแปรก่อนนะครับ ในเคสนี้เราประกาศตัวแปรไว้ทั้งหมดจริงๆต้องประกาศไว้ทั้งหมด สาม ตัว ก็คือตัวที่เป็น A นะครับ A กับ B ไว้สำหรับเปรียบเทียบค่านะครับ result คือผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ที่อยู่ในรูปแบบของข้อความเพราะอยู่ในเครื่องหมายฟันหนู ส่วนส่วนตัว i นะครับ ส่วน i เนี่ยนะครับ เราเอามาสำหรับรันรอบนะครับ ในเคสนี้นะครับ อาจารย์บอกว่าอาจารย์เริ่มอาจารย์ใช้ i ไอใช้ใช้ for เพราะว่าง่ายสุดนะครับ เราก็ย้อนกลับไปดูนิดนึงครับเอ่อข้อมูลของเราเนี่ย อันแรกเลยอยู่ในแถวที่เท่าไหร่ครับ สิบสาม แล้วก็แถวสุดท้ายคือแถวที่เท่าไหร่ครับ สิบห้าอ่ะแถวที่ สิบสาม กับแถวที่ สิบห้า นะครับ คอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ คอลัมน์เอ่อ value หรือค่าที่ หนึ่ง อยู่ในคอลัมน์ A นะครับ แล้วก็ value สอง อยู่ในคอลัมน์อะไรครับ คอลัมน์ B ผลลัพธ์จะอยู่ในคอลัมน์ C นะครับ เข้าใจแบบนี้ก่อนเนาะ แถวที่ใช้แถวแรกคือแถวที่ สิบสาม แถวที่ใช้แถวสุดท้ายคือแถวที่ สิบห้า เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเขียนโปรแกรมอะครับ เราก็จะให้มันเริ่มตั้งแต่แถวที่ สิบสาม ครับ จบที่แถวที่เท่าไหร่ครับ สิบห้า ทุกครั้งที่เราใช้ for i เท่ากับ สิบสาม to สิบห้า อย่าลืมด้านล่างใส่ไว้เลยครับ ก็คือ next i เพราะว่ามันต้องมีการเพิ่มรอบเข้าไป เพราะฉะนั้นในก้อนของตรงนี้ครับ ในก้อนที่อาจารย์ไฮไลท์ไว้ตรงนี้ก็คือก้อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามค่า i นั่นเอง หมายความว่าถ้า i เป็น สิบสาม มันก็จะทำทั้งหมดก้อนนี้ก่อน แล้วถึงจะมีการเพิ่มจาก สิบสาม มาเป็น สิบสี่ แล้วก็ทำก้อนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในก้อนนี้เราทำอะไรบ้างนะครับ เรากำหนดให้ค่า a กับค่า b ครับ มีค่าเป็นไปตามตำแหน่งที่เรากำหนดเนาะ ดูอาจารย์เขียนนะครับ อาจารย์เขียนว่าเซลล์ที่ i แล้วก็ลูกน้ำเลขหนึ่ง หมายความว่าอะไรครับ เซลล์ที่ i ตอนนี้ค่า i มีค่าเท่ากับ สิบสาม ก็คือแทนที่เซลล์ที่ตำแหน่งที่แถว สิบสาม คอลัมน์ที่ A ถูกไหมครับ A สิบสาม มีค่าเท่ากับค่า A ที่โยนไปข้างหน้า อีกอันนึงเราเขียนว่าเซลล์ i แล้วก็ลูกน้ำสอง ก็แสดงว่าอันนี้แทนคอลัมน์ที่เท่าไหร่ครับ คอลัมน์ที่สอง หรือคอลัมน์ที่ B พอเราใส่ค่า A กับค่า B เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราถึงจะเอามาเปรียบเทียบ แต่เคสของเราเนี่ยมันมีหลายเงื่อนไข เพราะฉะนั้นเราใช้ if else ธรรมดาไม่ได้นะครับ เราใช้ if then else end if ธรรมดาไม่ได้ เราต้องมาใช้ if then else if then else แล้วก็จบด้วย end if นะครับ อันเนี้ยจะพิสดารนิดนึงเพราะว่าเรามีหลายเงื่อนไข แต่จะต้องบอกก่อนว่าจริง ๆ แล้วตรงนี้ครับมันก็จะสามารถเพิ่มได้อีกนะครับ ไม่ได้มีแค่ว่าใน pattern จะต้องเป็นแบบนี้ก็สามารถเพิ่มได้อีกขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่คุณใช้ เคสนี้เราบอกว่าอันแรกเลยเราบอกว่าถ้าค่า A มากกว่าค่า B เป็นจริงนะครับ ให้ result โชว์คำว่า more than ถ้าค่า A มากกว่าค่า B จริง ให้ผลลัพธ์มีค่าเท่ากับคำว่าอะไรครับ more than ที่สำคัญคือใส่สีด้วยครับ ที่เซลล์ที่ ไอ สาม ครับ เราใช้คำสั่งชื่อว่า interior เนาะ dot interior แล้วก็ตามด้วย color index นะครับ interior ตามด้วย color index เนาะนะครับ แล้วก็ตามด้วยโค้ดสี โค้ดสีอะครับ มันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงห้าสิบ ตัว แล้วแต่คุณจะเลือกสีไหน แต่ทีนี้อาจารย์จะต้องหาตัวโค้ดสีให้คุณอีกที แต่ว่าตอนนี้ลองไปสุ่มเล่นดูได้นะครับ อย่างเคสอันนี้อาจารย์ใช้เป็นสีง่ายๆครับ สีที่สีฟ้า สีแดงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ศูนย์ก็คือไม่มีสี ก็คือสีขาวนะครับ เคสนี้อาจารย์บอกว่าโอเค result อาจารย์เป็นแบบนี้นะครับ สีเซลล์เป็นสีที่รหัสที่โค้ดสามสิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโค้ดสามสิบเจ็ดคือสีอะไร อันที่สอง ถ้าค่า A มันน้อยกว่าค่า B สมมุตินะครับ มันไม่ได้เป็นเงื่อนไขแรกแล้ว มาตกเงื่อนไขสอง ให้ค่า result มีคำมีค่าเท่ากับคำว่า less than นะครับ แล้วก็ค่าสีมีค่ารหัสรหัสสีเท่ากับสามสิบแปดนะครับ แต่ถ้าไม่ตกสองเงื่อนไขเลยนะครับ แสดงว่าค่าสองค่ามันอาจจะทำไมกันครับ เท่ากันนะครับ พอมันเท่ากันก็ให้ result มีค่าเท่ากับ equal นะครับ แปลว่าเท่ากัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือใส่รหัสสีเป็นเบอร์อะไรครับ เบอร์ศูนย์ พอจบเงื่อนไขเสร็จเราถึงจะมาโยนค่าตรงนี้ครับ ใส่กลับให้ตรง เออโทษที เอาค่า result ที่ได้จากเมื่อกี้เนี่ยครับ มาโยนกลับให้ค่าตำแหน่งที่เซลล์ที่ ไอ สาม เซลล์ที่ ไอ สาม ก็คือเซลล์ที่ตำแหน่งที่แถว สิบสาม แล้วก็คอลัมน์สี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เพิ่มค่า i ไปเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดูว่าวิธีการรันผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ สิบ มากกว่า ห้า ใช่ไหมครับ สิบ มากกว่า ห้า ถูกไหม ถ้า สิบ มากกว่า ห้า ให้โชว์คำว่า more than นะครับ สิบ กับ สิบ เท่ากันให้โชว์คำว่า equal นะครับ สิบ มันดันน้อยกว่า สิบห้า ให้โชว์คำว่า less than
ปี
นะครับ ถ้าเราเอาเมาส์คลิกในส่วนของตัวปุ่มที่เราสร้างขึ้นนะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้เลย
คนใหม่ <laughs> ลูกหลักคนใหม่
นะครับ โอเค อ่า นะครับอ่ะก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้ามันมากกว่าสีรหัส สามสิบเจ็ดอะครับ มันคือสีออกฟ้าฟ้า ส่วนสีรหัส สามสิบแปดอะครับ มันจะออกชมพูชมพูอ่อนๆ เราเปลี่ยนรหัสสีเล่นดูได้นะครับ อย่างเช่น เราไม่เอา สามสิบเจ็ด กับ สามสิบแปด เราอยากได้ สามสิบ ไม่รู้จะรันได้ไหมกับ สามสิบสอง นะครับลองดูนะครับ บางทีมันก็จะ error นิดหน่อย อ่าเนี่ยครับ นี่คือ สามสิบ กับ สามสิบสอง นี่คือ สามสิบ คือสีแดงครับแดงเข้ม แล้วก็ สามสิบสอง คือสีน้ำเงิน เปลี่ยนตรง color index นะครับ ก็คือรหัสสีนั่นเอง นะครับ ทีนี้เมื่อกี้นี้เห็นแวบๆใช่ไหมครับ อาจารย์มีการใช้ปุ่มเคลียร์นะการที่อาจารย์ใช้ปุ่มเคลียร์อาจารย์ก็ต้องไปเขียนโค้ดเหมือนกันครับ อาจารย์ก็ไปสร้างเป็นโมดูลใหม่ขึ้นมานะครับ ในเคสนี้ง่ายเลยนะครับ สร้างเป็นโมดูลที่เจ็ดนะครับ ใช้ for loop ธรรมดากะโหลกกะลานี่แหละนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งชื่อว่า clear คำสั่ง clear ครับ เป็นคำสั่งในการเคลียร์ค่า จริงๆก็ clear cut หมดเลยนะครับ ทั้งค่าและสี แต่ทีนี้เรากลัวว่าสีจะไม่เปลี่ยนด้วย แล้วก็เลยใช้ interior color index เป็นเบอร์ศูนย์ด้วย มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ ก็คือค่าที่อยู่ระหว่าง ตำแหน่งที่เราต้องการจะใช้อะครับ ก็คือตรงนี้ครับช่วงที่อาจารย์ไฮไลท์ไว้ตรงนี้ก็จะหายไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการใช้คำสั่งชื่อว่าอะไรครับ clear นั่นเองนะครับ ก็คิดว่านะครับในส่วนของตัว การใช้งานเบื้องต้นสำหรับการใช้ จริงๆก็ค่อนข้าง advance มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ กับที่เคยอาจจะเคยเรียนมาหรืออาจจะไม่เคยเรียนมานะครับ ตัวนี้ก็น่าจะพอตอบโจทย์ในเรื่องของการเอาไปประยุกต์ใช้ได้บางส่วนนะครับ หลายคนเนี่ยสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าผมอยู่ในฟิวชั่นนี้เนี่ยผมต้องใช้หรือเปล่าคำตอบก็จริงๆก็ต้องใช้นะครับ เพียงแต่ว่าคุณจะใช้แค่ลึกหรือว่าไม่ลึกแค่นั้นเองนะครับ เอ่อในส่วนของ if มีคำถามอีกไหมครับ เอ้ยโทษทีในคำสั่งของ วี บี เอ มีคำถามไหมครับ มีไหมครับ โอเค ถ้าไม่มีคำถามอะไรนะครับ